ครับเรียน FC ในไลน์นี้นะครับแอดได้อัญเชิญเหรียญพระเครื่องสำคัญนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเมฆพัตรนะครับ หลวงปู่ทวดเมฆพัตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนะครับพระเครื่องที่ แม้ไม่ต้องปลุกเสกก็มีพุทธคุณครอบจักรวาลด้านหน้าทับรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะครับ หรือสมเด็จเจ้าพระโคนะครับหลวงพ่อทวดนะครับ ซึ่งด้านหน้าเป็นแบบนี้เนื้อเป็นสีออกเงินนะครับผสม สีแดงๆนี้เป็นเขาเรียกว่าเมฆพัตรนะครับสวยมากนะครับ เนื้อสวยและมีความเข้มขลังเต็มไปด้วยพุทธคุณนะครับ พระเครื่องรายการสำคัญนี้นะครับเหมือนกับเหรียญหรือพระเครื่องของหลวงปู่มั่นไม่ต้องปลุกเสกก็จะมีพุทธคุณเข้มขลังอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะที่ FC เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะครับ ครับด้วยบารมีหลวงปู่ทวดขอให้ FC ท่านประสบความสุขสำเร็จสมหวังนะครับใครสนใจงานพระเครื่องก็ติดต่อที่เบอร์หรือแอดไลน์ ID ที่ แอดให้ไว้นะครับด้านล่างไลน์ขอบคุณครับ